สวัสดีครับ วันนี้จะพาไปชมตัวกดวาล์วไฮดรอลิกนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฮดรอลิกวาล์ว ตัวนี้จะเป็นของ Toyota Vigo เครื่องเบนซินนะครับ จะเป็นลักษณะนี้ อันนี้จะเป็น Vigo จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นพวกไอ้วิรถเก๋งพวก Vios พวกอะไรมันจะเป็น พวกไอ้ รถเก๋งที่เป็นวาล์วไฮดรอลิกมันจะเป็นถ้วยนะครับโตโยต้า อันนี้จะเป็นลักษณะอย่างนี้มันจะกดไม่ลงนะครับ เนี่ยจะแข็งจะกดไม่ลง แต่ ก่อนประกอบเราต้องเดนน้ำมันออกให้หมดนะครับ มันจะมีวิธีเดนออกครับ มันจะมีเอา เหล็กหาเหล็กเล็กๆแหลมๆมันจะมีรู อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เราก็แทง เข้าไปในรู หาจังหวะมันนะครับ จะกดได้อย่างนี้ครับ แหย่เข้าไปในรู มันก็จะกดได้ นี่ครับ นี่คือวาล์วไฮดรอลิกจะเป็นตัวอย่างนี้ครับ